นะครับ วันนี้ทำอะไรครับ ซ้อมมวยนะครับ นี่นะครับ เตะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ หมัดตรง ศอก เตะนะครับ นี่นะครับ เตะ เตะ เตะนะครับ วิ่งหมุนด้วยนะครับ นี่กระโดดต่อย ฟันศอก เตะ เตะนะครับ โอ้โห ต่อย ศอก เตะ ถีบนะครับ ถีบ โอ้โห เตะ นี่นะครับ หัวหน้าแก๊งต้องแบบนี้นะครับ อ๋อ หัวโขกด้วยนะครับ โอ้โห นี่ ศอก ศอก นี่ เอ้
หัวหน้าแก๊งมาเฟีย
หัวหน้าแก๊งมาเฟียนะครับ
อันนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว